อ่ะพี่น้องมาพี่น้อง เขามาส่งแต่เสาเลยครับเซียนเซียนเซียน นี่ เซียน พูดละ ห้าร้อยบาท มันจะได้หลายบ่พี่น้องนะก็เม่นบอกมาเลยพี่น้องเด้อเซียน พูดละห้าร้อยบาทสิไม่เท่ให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งครับพี่น้องครับ ง่วงกระโดน อุดหนุนเพิ่นพากันขายแถวบ้านก็ได้สั่งเพิ่นมา เราจะมาดูว่านะครับ เออสิคุ้มบ่นะครับ พูดใหญ่พูดหน่อยก็คอมเมนต์มาครับว่า เท่านี้นะครับ ราคาซ้ำเนี่ย อืม มันจะคุ้มไหมนะครับเนาะ เอาไปต่อจักลาไปจักตอก เดี๋ยวเลือดแตก นะหรือว่ามีแต่กระดูก อ่า เอาไก่ลองมือไก่ นี่ พูดละห้าร้อย
เต็มปาก
อ่ะมาเบิ่งพี่น้อง คุ้มบ่ พูดละห้าร้อยโอ้นี่ก็เนื้องามอยู่ อันนี้เนื้องามอยู่นะอืม นี่ครับเนื้องามอยู่ตัวนี้
งามเนาะ
หนึ่ง เนื้อลาบเนาะประมาณนี้นี่ครับเนื้อลาบ อันที่แยกอาถายไม่ได้ยักตอก โอ้ยังนี่
คูณเถอะ
นี่เนื้อต้มเนื้อย่าง
เจ้าหน้า
นี่ครับทั้งหมดนี้คือ พูดละห้าร้อยนะครับ นี่ก็เนื้อที่กระดูกเข้าฟักมาเนี่ยก็จะต้ม เป็นต้มเนาะแล้วเราจะไม่แยกว่าเนื้อต้มกับเนื้อลาบ มาพี่น้องว่าคุ้มบ่เอาคอมเมนต์มา อันนี้เนื้อต้มเนาะโอ้ กระดูกสันแข็งออกมาเลย แล้วก็มีเนื้อเลยเขาเจาะไว้ลอกไว้ เนี่ย เนื้อซี่โครงคือเนื้อต้มนะแยกไว้นะ นี่ก็จะต้มซะหน่อยนี่ย่างกระเทียมเอาต้ม เนื้อ
ไม่อยากไม่อยากบอกอะยังขาด
โอ้ หมดไขมัน อะไรเยอะนี่จุ ต้ม ต้มต้มนะห้าร้อยบาท มาเบิ้งพี่น้องมาเบิ้ง ต้ม ต้ม อืมมายากเลย เอากระดูกแยกออกพี่น้อง กระดูกโอ้ตับข้าทีเดียวเยอะ นี่กระต้มซะโอ้ หัวใจตัวนี้ ปอด
มีปอดมันเนี่ยเออนั่นละ
นะแยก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  นะเป็นเนื้อที่ใช้ได้นี่ครับ ห้าร้อยบาทนี่ครับเบื้องไก่พี่น้อง นี่เนื้อที่สำหรับย่างสำหรับจุสำหรับก้อยสำหรับลาบ ได้ครับอันนี้คือต้มครับพี่น้องครับ ถือว่าได้อยู่ได้นอนนี่มีแต่เนื้ออยู่ได้
ได้
กระดูกว่านนี่
อืมก็ตุ่ม
นี่ก็หลายอยู่นี่
ใช้เวลาโหลดเนี่ย
นี่ครับก็ถือว่าต้มได้อยู่นะ เรื่องการเสียเวลาครับจุทดทดพี่น้องกันนะเอาเขียงมาอีกสัก เฮ็ดเจียวเรียบร้อย งัวพูดพี่น้องมันได้เจียวแท้ ได้ได้เพี้ยแท้ ผมลำนี่ ดูคำตาเหลือกไปเลย เนื้อมันก็ด้วนมันเสียบมันหวานมันถึงเช่นใหม่ๆเนาะ เอ้ยขี่ยังติดอยู่ เอาถึงแข็งจักบาทกัน มาพี่น้องนี่ คำตาเหลือกไปเลย เยี่ยวเพียแข็งแข็ง อืม อืม อากาศเย็น อืมนั่งจังหวะปะ โอ้เหงื่อพลอย หายใจตอกกันนั่งลง ฮะติดติดเพียเลย
โอ้โห คำตาเลือก
เสียแก่
เออ
พลอยแม่นปะ
ตับเบิ่งหน่อย
ที่มึงทักกันพี่น้องมัน
อืม
พูดละห้าร้อยเท่านั้นนะ จะได้พี่น้องคุ้มบ่ ผม ในความคิดผมว่าคุ้มอยู่แน่นอน
แม่น
ว่ามันถูก ทับไปจังสีไปเลยพี่น้อง
ตับก็ยังติดขวนอยู่เนาะจักสิสดส่ำใด
อืม เลยอันเฮ็ดเลยเฮ็ด อืม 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 เบิ่งอ่ะ ชุบหัวใจบาง
ตอนนั้น
อืม ไอ้ยังติดอยู่สดเลย ก็ขาวว่าช่องที่หา นะครับหัวใจไปกินมาล่ะ กินจะตับไหล นะครับจุหัวใจ อืมกินโซฟีโซนองมึงกันนะ
สดเอาโลด
อืม
อืม ถึง
นี่
อืม
มา อืม พักเราใส่พี่น้อง อ่า เขียววันนี้บ่ อืม เนี่ยถ้าเรา ขาดที่ผีมันมีแล้ว เอา สุดยอดพี่น้อง พูดละห้าร้อยกลุ่มบ่อ่า ก็มันถึงมันกระดวนพร้อม นะที่นี่สวัสดีที่วิรัตครับพี่น้องครับกินต่อกัน ร่างเขาทีอ่า